วันนี้ยโสฮิปสเตอร์จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมโบราณสถานอันเก่าแก่ของอำเภอทรายมูลกันค่ะ พระธาตุฝุ่น แดนดินแห่งศรัทธาแห่งบ้านทรายมูล จังหวัดยโสธร ใต้ร่มไม้ใหญ่กลางป่าทางทิศตะวันตกของบ้านทรายมูล ราว สาม กิโลเมตร คือสถานที่ซึ่งชาวบ้านเรียกขานด้วยความเคารพว่า พระธาตุฝุ่น โบราณสถานอันเก่าแก่ ที่แม้กาลเวลาจะพัดพาให้ก้อนอิฐหักพัง และองค์พระเจดีย์เก่าผุกร่อนลงมาก แต่กลับไม่อาจพัดพาความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อสถานที่แห่งนี้ให้เลือนหายไปได้ พระธาตุฝุ่นไม่ได้เป็นเพียงเจดีย์เก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นตามตำนานพุทธสถานทั่วอีสาน หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันระหว่างคนกับผืนดิน ที่บรรพบุรุษนำติดตัวมาในวันที่ต้องจากบ้านเกิดแดนเวียงจันทร์เพื่อแสวงหาที่ตั้งถิ่นฐานใหม่ ตามตำนานที่เล่าสืบกันมา เมื่อครั้งชนกลุ่มเล็กจากเวียงจันทร์เตรียมอพยพออกเดินทาง ผู้นำชุมชนได้ให้ทุกคนขุดดินตรงที่ฝังสายรก หรือที่ชาวอีสานเรียกว่าสายแฮ ดินที่เปรียบเสมือนรากเหง้าและสายใยชีวิตจากบ้านเกิด แต่ละคนห่อด้วยผ้าขาวนำติดตัวมาด้วยระหว่างการเดินทางไกล เมื่อถึงผืนดินใหม่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งต่อมาจะเป็นหมู่บ้านทรายมูล ผู้นำจึงให้ทุกคนนำดินที่ห่อมารวมกองกันเป็นกองเดียว แล้วสร้างเจดีย์ครอบไว้เป็นอนุสรณ์ของบ้านเกิด เป็นตัวแทนของแผ่นดินแม่ที่ย้ายตามลูกหลานมาสู่ถิ่นใหม่ ดินที่กองรวมกันนั้นเรียกว่าดินฝุ่น เจดีย์ที่สร้างขึ้นจึงถูกเรียกว่าพระธาตุดินฝุ่น ก่อนจะกร่อนเสียงเป็นพระธาตุฝุ่นในเวลาต่อมา วันคืนผ่านผ่าน องค์พระธาตุเดิมค่อยๆเสื่อมสภาพ ชาวบ้านจึงร่วมกันสร้างอาคารไม้มุงหลังคาคลุมไว้ เพื่อปกป้องร่องรอยทางศรัทธาที่บรรพบุรุษฝากทิ้งไว้ พร้อมทางสร้างพระพุทธรูปปูนปั้นประดิษฐานด้านทิศตะวันตก เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของผู้มาถึง ต่อมาจึงมีการสร้างเจดีย์องค์ใหม่ขึ้นแทนไม่ห่างจากองค์เดิมมากนัก แต่พระธาตุเก่าก็ยังคงถูกอนุรักษ์ไว้ในฐานะพยานประวัติศาสตร์ของชุมชน ทุกปีในวันเพ็ญเดือนหก ชาวบ้านทรายมูล และองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูล ยังคงจัดงานสรงน้ำพระธาตุฝุ่นอย่างต่อเนื่อง เป็นประเพณีที่เชื่อมรอยผู้คนรุ่นใหม่ให้รู้จักรากเหง้าของตัวเอง เป็นพิธีที่ไม่เพียงสรงน้ำองค์พระธาตุเท่านั้น แต่ยังเป็นการชำระใจให้บริสุทธิ์ และรำลึกถึงคุณแห่งพระธรณี และบรรพบุรุษผู้สร้างบ้านสร้างเมือง ชื่อบ้านทรายมูลเอง ก็มาจากคำว่า ดินทรายที่เป็นมรดกจากบ้านเดิม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการเดินทาง และการตั้งถิ่นฐานใหม่ของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง พระธาตุฝุ่นจึงไม่ใช่เพียงโบราณสถาน หากแต่เป็นอนุสรณ์แห่งความรัก ความสามัคคี และศรัทธาที่สืบต่อกันมา เป็นร้อยปี เป็นที่ที่ผืนนาดินทรายและมนุษย์ หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในวิถีพุทธแห่งอีสาน ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามและรับชมสารคดีสั้นๆ ของพวกเรายโสฮิปสเตอร์ ขอกราบสวัสดีค่ะ